นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว อ่ะวันนี้ครูปูและครูบีนะคะจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมการละลายของน้ำตาล
บี
โดยที่
ตอนนี้แม่หนูดู
ให้เด็กๆเปรียบเทียบ แก้วที่เป็นน้ำเปล่ากับแก้วที่เป็น น้ำมันนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายในไหนได้ดีกว่ากัน
พูดกับตาเล่น
อ่ะเดี๋ยวครูปูจะให้ครูบีนะคะหยิบน้ำตาลใส่ในแก้วที่เป็นน้ำเปล่าก่อน
ใช้น้ำตาลก้อนเด็กๆคิดว่า
อ่าใช้น้ำตาลก้อนนะคะ
น้ำตาลจะละลายในน้ำมันได้หรือไม่คะ
อะไรไม่ได้
อ๋อคิดว่าไม่ละลายนะคะเดี๋ยวดูน้ำเปล่าก่อนนะ
แล้วในน้ำเปล่าล่ะลูก
อะไร
อะไรอ่ะดูนะ
อ่ะดูน้ำเปล่าก่อน อ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ามันละลายหมดเลย
มัน แล้วมีอะไรขึ้นลูก มันมีอะไร มันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
หิมะ
ฟองอะไร
มีฟองอากาศ
ฟองอากาศ
ผุดออกมาจากก้อนน้ำตาลเห็นไหมคะ
เหมือนหิมะ
อ๋อเหมือนหิมะก้นก้นแก้วเหมือนหิมะเลยค่ะ
หิมะตก
แล้วน้ำเป็นยังไงดูที่น้ำมันเป็นยังไงรู้ไหม น้ำมันเริ่ม เหนียวเหนียวนิดนึง อ่ะต่อไปในแก้วของน้ำมันค่ะ
น้ำมันล่ะ ละลายไหมนะ
อ่าหย่อนลงไปแล้วน้ำมันเป็นยังไงลูก ไม่ละลายเห็นไหมคะ
ไม่ละลาย
ไม่อะไรไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยแต่ก็มีฟองอากาศอยู่เห็นไหมคะเด็กๆ
แต่เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าฟองอากาศมันไม่เหมือนกันของ น้ำตาลในน้ำเปล่ามันเป็นยังไงลูก
ตัวน้ำมันอยู่กลางแตก
ฟองอากาศเป็นไงลูกพี่แดนขา
มันจะเล็กๆกว่าค่ะมันจะเล็กเห็นไหมเนี่ย
มันจะเล็กๆอ่า แต่ในน้ำมันเป็นยังไงคะ
มันจะเป็นก้อนกลมๆใหญ่กว่าหน่อยนึง
ก้อนใหญ่ๆถี่ๆใช่ไหมคะ
อ่ะ ต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์แรกก็คือน้ำตาลก้อน อ่าน้ำตาลก้อนอุปกรณ์ที่สองแก้วน้ำใสๆอุปกรณ์ที่สามช้อนค่ะเอาไว้คน อุปอุปกรณ์ที่สี่ที่คีบ นะคะที่คีบน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าค่ะอุปกรณ์ที่ห้า อ่ะเด็กๆอยากทำหรือยัง เด็กๆอยากทำหรือยังคะ อยากทำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลย
ในการกลุ่มที่หนึ่ง
อ่ะ ผลการทดลองเป็นไงลูก ตอนแรกน้ำเป็นยังไงคะ
ขาว
ขาว แล้วตอนนี้ล่ะน้ำเป็นยังไงลูก
อ่าขาว
ขุ่นหน่อยหน่อย
ตอนแรก
คุณหน่อยๆประมาณ
หนูใส่น้ำไปเท่าไหร่ลูก
เท่านี้
อ่าแล้วตอนนี้น้ำเป็นยังไง
เท่านี้แล้วน้ำเป็นยังไง
มันเพิ่มขึ้นมานี่
เพิ่มขึ้นมา อ่ะ แล้วหนูใช้น้ำตาลไปทั้งหมดกี่ก้อนคะ
สิบก้อน
ไม่ใช่แล้วค่ะลูก
อ่าใช่เหรอ
มากกว่านั้นเพราะว่า
คุณครูเห็นหลินหุ้ยนับอยู่ ตอนนี้ครูเดินไปที่โต๊ะหลินหุ้ยมันถึงเลขสามสิบสองแล้ว และครูก็เห็นหลินหุ้ยใส่เพิ่มอีก หลินหุ้ยลืมใช่ไหมคะ
มีสองก้อน
อะไรนะ
มีแค่สองก้อน
อ๋อ
เหลือแค่สองก้อนในถ้วยอ่าเหลือแค่สองก้อนในถ้วยถ้างั้น
เหลือสองก้อน คุณครูใส่ไปห้าสิบก้อนในถ้วยแสดงว่าหลินหุ้ยใส่ลงไปทั้งหมดสี่สิบแปดก้อน
อ่า สี่สิบแปดนะคะ
อ่า
สี่สิบแปดก้อน
น้ำตาลของหลินหุ้ยก็เลยทำไมลูก ไม่ละลายแล้วคุณครูเห็นใต้ข้างใต้เนี่ยมีอยู่เม็ดหนึ่งเนี่ยเม็ดเนี้ยมันไม่ยอมละลายใช่ไหมคะ
ข้างก้น อ่า
เพราะว่าน้ำตาลมันเป็นยังไงลูก
หนูคน
น้ำตาลมันเป็นยังไง
มันเริ่มไงคะ มันเริ่ม
มันเริ่มมีความ
มันเริ่มเหนียว
เหนียวหนืดแล้วใช่ไหม
เริ่มหนืดอ่า
มันไม่สามารถ ผสมลงไปได้อีกแล้วใช่ไหมคะ อ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูกลุ่มที่สอง
อ่ะ เป็นยังไงคะผลการทดลองของหนู ตอนแรกใส่น้ำไปเท่าไหร่ปันปัน พี่มิก ใส่น้ำไปเท่าไหร่ไหนชี้ครูดูหน่อยที่ตอนแรกหนูใส่น้ำไปเท่าไหร่ เยอะไหมคะ
ใส่น้ำไปถึงเท่าไหร่
เยอะ
อ่ะใส่น้ำเยอะประมาณกี่แก้วครึ่งแก้วไหมคะ
ลูก ไหนลองชี้ให้ดูหน่อยตอนแรกหนูใส่น้ำไปเท่าไหร่คะ
ชี้ระดับน้ำตอนแรก ตอนแรก อ่า
อ๋อประมาณนี้
ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วตอนนี้น้ำเป็นยังไง
น้ำเป็นไงลูก
เพิ่มขึ้นไหมคะ หรือลดลง
เพิ่มขึ้นหรือลดลง
อ่า เพิ่มขึ้น พี่มิกบอกเพิ่มขึ้น อ่ะ
แล้วสีน้ำเป็นไงลูกสีน้ำสีน้ำเป็นไงพี่แตม
พี่แตม สีน้ำเป็นไงคะพี่แตม
สีน้ำตอนแรกเป็นไงลูก
มันขาว
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงคะ
แล้วตอนนี้คะ
มันขุ่น
มันขุ่นอ่า
อ่ะครูบีลองตักน้ำตาลในแก้วนี้ให้ดูหน่อยค่ะ มันเป็นยังไงลูก มัน
เป็นยังไงลูกมัน
มันหนืดหรือมันใส
มันใส
มันใสแล้วมันเหนียวไหมคะ
มันเหนียวไหมลูก
เหนียว
อ่า มันเหนียวขึ้น
หนูใช้น้ำตาลไปกี่ก้อนลูก
กี่ก้อนคะจำได้ไหม
สิบก้อน
ไม่ใช่สิบค่ะลูก ถ้าสิบ ถ้าสิบน้ำมันจะใสกว่านี้ มันจะไม่เป็นสีขุ่นๆ อันนี้มันต้องเยอะกว่าสิบครูบีใส่น้ำตาลในถ้วยไปประมาณห้าสิบก้อน ฉะนั้นถ้วยของปันปันเหลืออยู่ประมาณสิบก้อน ฉะนั้นปันปันจะใส่น้ำตาลไปกี่ก้อนคะ ห้าสิบ ลบสิบ
ห้า
เหลือ
สี่แล้ว
สี่ สี่สิบ
อ่า ปันปันใช้น้ำตาลไปประมาณสี่สิบก้อนนะคะ กลุ่มนี้ ทำให้น้ำตาลในแก้วมีความเหนียวและหนืด
แต่ของแก้วแก้วของปันปันเนี่ยคุณครูคิดว่ายังสามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้อีกเพราะว่ามีแค่น้ำตาลเม็ดเล็กๆที่มันยังไม่ละลายนะคะอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สองค่ะ
ใส่น้ำตาล อ่ะ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มที่
ฉันอยู่ที่สาม
อ่ากลุ่มที่สาม
เป็นยังไงลูก ตอนตอนทดลองมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ หนูใส่อะไรลงไปคะลูก
หนูใส่อะไรลงไปบ้าง ใส่ใส่อะไรไปบ้างตอนแรกอะใส่อะไรคะ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
อ่าใส่น้ำตาล แล้วเป็นยังไง พอคนไปเรื่อยๆเป็นยังไง
มันเหมือนเป็นฝุ่น
มันเหมือนเป็นฝุ่นอ่ามันมันละลายไหมลูก มันเกิดการละลายไหม
ละลาย
แล้วตอนที่หนูดูมันละลายมันเป็นยังไง
มันเหมือนเป็นโซเม
อะไรนะลูก อ๋อเหมือน snowman เหมือนกับหิมะใช่ไหมคะมันจะฟุ้งๆใช่ไหมลูกถ้าหนูตอนคนเห็นไหมใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ไหมลูก
แมน
ใช่
ใช่อะแล้วน้ำมันเป็นยังไงลูกมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงหรือมันเท่าเดิมคะ
เพิ่มขึ้น
อ่าเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น สีมันเปลี่ยนไหมลูก
ไม่เปลี่ยน
สีน้ำเปลี่ยนไหมจากจากที่มันเป็นน้ำเปล่าอ่ะจากที่มันเป็นน้ำเปล่าใสๆอย่างเงี้ย
ใสๆเห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไง
เปลี่ยนเป็นยังไงลูก
เปลี่ยนเป็นน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำใส น้ำใส หนึ่งเดียวน้ำ
ใสแต่สีเป็นยังไง
น้ำใส
ออก ออกเป็นยังไง
อุ่นหรือว่าใสแจ๋ว
อันนี้คือน้ำเปล่า อันนี้ มันใสแต่ว่ามันออกอมเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่
เหลืองจากน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้ว
จำได้ไหมคะว่าใส่ไปกี่ก้อน
อ่า
อ่ะ
ใส่ไปกี่ก้อนจำได้ไหม
จำได้ไหม
ใช่เหรอ
สิบ สิบก่อน
ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะเดินไปดูที่ถ้วยของกัปตันว่ากัปตันใส่ไปทั้งหมดกี่ก้อน
ใส่ชาม ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ
อ่ะ กัปตันเหลือสิบเจ็ดก้อน
สิบเจ็ด
กัปตันเหลือสิบเจ็ดก้อนแสดงว่ากัปตันใส่ไปทั้งหมด เท่าไหร่
เจ็ดก้อนเอง
ไม่ใช่
เหลือสิบเจ็ดก้อนแปลว่าใส่ไปทั้งหมด
สามสิบ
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 สามก้อนอ่ะกลุ่มนี้ใส่ทั้งหมดสามสิบสามก้อนน้ำก็เลยเป็นไงลูก
น้ำใส
น้ำก็เลยยังใสอยู่สู้ของกลุ่มของที่หนึ่งของหลินหุ้ยไม่ได้เพราะว่าหลินหุ้ยเนี่ยข้นมามากเลยเป็นแบบมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะเขาใส่ไปสี่สิบแปดก้อน
มีความเข้มข้นมากกว่า
อ่ามีความเข้มข้นมากกว่ากลุ่มนี้มีความเข้มข้นน้อยกว่านะคะ
น้อยกว่าค่ะ
สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้น เพิ่มได้อีกนะคะอ่ะ
อ่ะตบมือให้กลุ่มนี้หน่อย
ปรบมือให้กลุ่มที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะหนูกลุ่มที่สี่
ค่ะ ผลการทดลองเป็นยังไงคะลูกของหนู
น้ำใส
น้ำมันใสแล้วน้ำมันเพิ่มขึ้นไหมจากที่หนูใส่ตอนแรก
อ่ะ
เพิ่มขึ้น
อ่า เพิ่มขึ้น
ใช้น้ำตาลไป
หนูใส่น้ำตาลไปเท่าไหร่
อ่ะกี่ก้อนคะ
หมด
ใส่ไปเท่าไหร่นะ
หมดชาม
ใส่ไปหมดชาม หนูกินน้ำตาลไปด้วยหรือเปล่า
ไม่
อ๋อแต่กลุ่มนี้น้ำตาลก็อยู่ ถึงแม้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีสีใสแต่ว่าน้ำตาลใต้ก้นแก้วเขาเนี่ยไม่ละลาย
ไม่ อ่าเริ่มไม่ละลายแล้ว
คือ เหมือนเขาตกตะกอนไปอยู่ใต้แก้วน้ำก็เลยดูใสนะคะแต่ว่าถ้าเราคนขึ้นมาเนี่ยน้ำเขาก็จะมีความขุ่นเหมือนกับกลุ่มหลินหุ้ยกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
ครูบีลองตักขึ้นมาหน่อยสิคะเหนียวไหม
เยอะกว่า
อ่ามีความเหนียวเหนียว
อ่าเหนียว กลุ่มนี้เนี่ยเหนียวกว่าของหลินหุ้ยเพราะว่ากลุ่มนี้ใส่ไปทั้งหมดห้าสิบก้อน
อ่า
ปรบมือให้กลุ่มที่สี่หน่อยค่ะ